สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการลั่นกลองรบประจำวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2556 กับหญิงอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่หลายคนจับตามากที่สุดณขณะนี้นั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในองค์กรอิสระ รวมถึงการประกาศลาออกของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ และในฐานะที่เป็นประธานศาลรัฐธรรมนูญนั่นก็คือนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์นั่นเองค่ะ หลายคนออกมาพยากรณ์ทางการเมืองนะคะว่านั่นคือการเริ่มหนึ่งสำหรับเกมในการที่จะโค่นล้มรัฐบาล แต่ในส่วนของการจับตาท่าทีในฝากฝั่งทางการเมืองนั้น หลายคนยังมองว่ารัฐบาลยังคงนิ่ง ในภาคประชาชนให้เฝ้าระวัง สรุปแล้วเหตุการณ์ทางการเมืองณวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ ทั้งหมดวันนี้เราจะพูดคุยกับพี่หมูพรศักดิ์ศรีละมุนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องหญิงครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ
จริงๆแล้วนอกเหนือจากเรื่องการเมืองที่หญิงได้เกริ่นนำไปพี่หมูก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหลายคนก็แสดงความเป็นห่วงทั้งผ่านหน้าจอเอเชียอัปเดตแล้วก็ P&P นะคะนั่นก็คือเหตุการณ์ยิงถล่มบ้านของพี่หมู <laughs> ที่จังหวัดตรังหลายคนรอพี่หมูอยู่เพื่อที่จะให้อธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ขอบคุณฮะนักดีครับท่านที่เคารพครับขอบคุณอย่างยิ่งฮะแต่ก่อนถึงเรื่องส่วนตัวขอคุยเรื่องคนอื่นก่อนนะไหม
ค่ะ ได้ค่ะพี่หมู
คือผมได้รับข่าวหนังสือพิมพ์ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ฮะจดหมายน้อยแต่ก็ไม่น้อยเขียนมาหลายใบ
ค่ะ
นะฮะจากตำบลปากแพรกอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ
คือเขียนมาในเชิงนัยยะที่ว่า เขาถูกรังแก นะฮะ
ค่ะ
คือลูกไปเป็นทหารแล้วก็ เป็นผู้ป่วยพูดง่ายๆเป็นผู้ป่วยนะฮะแล้วก็ทหารก็ในแวดวงทหารเขาก็ ค่อนข้างกะอะไรเดีย กันคือโดนลูกเขาโดนรังแกในค่ายทหารด้วยโดนปลดออกโดนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือผมด้วยความเคารพนะแต่ผมก็ไม่ทราบชื่อจริงชื่ออะไรแต่ดูจากการเขียนมาในหลายหน้ากระดาษเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
บ่นถึงระบายถึงความเดือดร้อนของคนที่เป็นแม่คนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะฮะท่านอยู่ที่หมู่ 12 นะฮะตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีถ้าโอกาสประเหมาะ พี่ผู้หญิงแล้วก็ครอบครัวที่เดือดร้อนถ้าเป็นไม่ได้ทำเรื่องร้องทุกข์มานะฮะแล้วก็เรื่องนี้จะเป็นความลับฮะแล้วก็ผมก็จะนำเรื่องนี้ไป
ค่ะ
กราบเรียนผู้หลักผู้ใหญ่ในรัฐบาล
อืม
แต่ผมก็ไม่แน่ใจผมจะช่วยได้ไหมนะฮะ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่า ตัวผมเองก็เอาไม่ค่อยรอดครับผ่านไม่ค่อยรอดเลยครับ
<laughs> แต่ก็เป็นการแสดงความห่วงใยนะคะพี่หมู
ห่วงใยฮะแต่ห่วงใยแต่ดูจากคำระบายจากเป็นตัวอักษรที่เขียนมาหลายหน้ากระดาษทีเดียว
ค่ะ
ใส่ซองหนามาแต่คงส่งมานานแล้วแหละแต่บางเจ้าที่เขาเก็บไว้ตรงไหนไม่รู้นะฮะเพิ่งได้รับแล้วก็ผมก็พยายามที่อยากจะบอกว่าห่วงใยครับแล้วก็หัวอกความเป็นแม่นะฮะลูกเป็นทหารเกณฑ์แล้วก็ไปติดยาแล้วก็โดนรังแกอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะที่จริงคนติดยาไม่ถือว่าเป็นผู้ที่
อืม ค่ะ อืม เขาไม่ได้เป็นอาชญากรที่ก่ออาชญากรรมค่ะ
ไม่ใช่เป็นอาชญากร ก็คือถือเป็นผู้ป่วยนะฮะผู้ใหญ่ในกรมกองก็ควรที่จะ
อืม
บ่มเพาะนะฮะดูเขาก็คือเป็นคนไทยคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วพวกท่านก็เป็นนายทหาร
อืม
ที่ซึ่งเขาจะมีอายุอานามมีลูกหลานและเขาคิดว่าทหารน้องๆที่เป็นน้องเนนก็ดีนะทหาร
อืม
เกณฑ์เนี่ยเขาควรที่จะคิดว่าเขาคือลูกหลานท่านคนหนึ่งไม่ควรที่จะไปทำย่ำยีเจ็บปวดถึงครอบครัวเขา
ค่ะ อืม
ก็อยากจะวิงวอนร้องขอผมเองคงช่วยอะไรท่านได้ไม่มากแต่ก็ส่งกำลังใจถ้ามีโอกาสปรับเหมาะยังไง ก็มีโอกาสที่จะเจอกันก็ยินดีนะฮะก็อยากจะช่วยให้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วพื้นที่ทางสังคมสามารถที่จะเรียกกลุ่มคนที่หลงผิดไปเสพยากลับมาเป็นคนดีได้นะคะเพียงแค่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เท่านั้นเองแต่การซ้ำเติมหรือว่าไปกระทำกับเขาแบบนั้นมันยิ่งจะทำให้ผูกปมมากยิ่งขึ้น
ใช่ เยอะ เยอะ ใช่ใช่ มันเจ็บปวด
ค่ะ ทีนี้ว่าด้วยเรื่องของพี่หมูที่เกิดขึ้น
คือด้วยความเคารพน้องหญิงฮะท่านเคารพครับคืออย่างนี้ผมเองเนี่ยมีโอกาสได้กลับไปตรังเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากคือบ้านผมที่อยู่ที่ตรังนะฮะอยู่ที่ตรังนี่ก็คือห่างจากตัวกรุงเทพไปก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
700-800 กิโลนะฮะ
ค่ะ
ก็มีบ้านอยู่ที่ตรังก็คือเป็นบ้านแม่นะฮะแม่เขาอยู่กับน้องสาวกัน2 คน นะฮะ
ผู้หญิงสองคน
น้องสาวผมก็เป็นข้าราชการเล็กๆอยู่ที่เทศบาลนครตรัง
ค่ะ
นะครับแล้วปัญหาเรื่องโยงใยกันมาพอสมควรในตรงในยะตรงที่ว่าคือที่ผ่านมาเนี่ย ความไม่ชอบมาพากลในเทศบาลหรือหนึ่งงานเนี่ย
อืม
นะฮะมันก็มี เพราะอะไรวิธีพิเศษเยอะ ไอ้น้องสาวผมก็เห็นตำตาอยู่บ้างเขาก็ทนไม่ก็ได้ก็ไปปรึกษาหารือเรื่องนี้กับท่านปลัดเทศบาลในฐานะผู้บังคับบัญชาตรงของคาดการ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ท่านปลัดเทศบาลก็ดำเนินการก็ถูกต้องทำขั้นตอนหมดนะ
ค่ะ
วันหนึ่งก็ขึ้นลงขึ้นศาลนะฮะจะมีผู้บริหารทางการเมืองเนี่ยทางการเมืองก็ฟ้องเขาอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตั้งกรรมการสอบกันโอ้เป็น10เรื่อง100เรื่อง
ค่ะ
ตั้งกันแบบลักษณะแบบมันไม่กระท่านะ
อืม
ผมก็เคยลงไปทีแล้วก็เคยพูดมาในรายการทีเรื่องนี้เรื่องเงิน 6-7 ล้านบาทแล้วก็ไปเขาเรียกอะไรนั่นเองเทศกาลตรุษจีนก็ได้มังกรกระดาษมา2ตัวโชว์อยู่ที่หน้าศาลากลางหน้าถนนใหญ่หน้าเทศบาลอะไรเงี้ยซึ่งที่ผมดูไม่เข้าท่านะฮะ
ค่ะ อืม
ก็มาพูดคุยกันตอนหลังก็ถูกฟ้องถูกอะไรกันแต่บังเอิญคนที่ฟ้องเนี่ยนะฮะคือเป็นนักการเมืองท้องถิ่นฟ้องไปฟ้องมาก็ขึ้นศาล น้องสาวผมในฐานะที่เป็นก็เรียกอะไรนะฮะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งเข้าไปให้กำลังใจเจ้านาย
อืม
ที่ศาลก็เทศบาลก็ติดกันนะหลังคาชนกันนะว่าไงเพราะเทศบาลเนี่ยส่วนราชการที่ต่างก็จะติดกันหมดนะฮะอยู่บนเนินเขา
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เป็นเรื่องที่แปลกก็คือได้มีโนติสใบหนึ่ง
อ
ไอ้พวกืฝ่ายการเมืองห่วยแตกพวกนี้มันก็ตั้งกรรมการสอบน้องผมสอบกรรมการสอบปลัดเทศบาลก็เป็นผู้หญิงนะ
ม ในโทษฐานที่ไปให้กำลังใจ
ไปให้กำลังใจเขาบอกว่าไปทำทะเลอทะล่าที่ศาลผมก็บอกเอ๊ะถ้าไปหมิ่นศาล
อืม
ศาลมันสั่งขังตรงนั้นแหละ
ค่ะ
คือศาลก็สั่งขังแล้วล่ะ
มีอำนาจค่ะ
เป็นอำนาจของพื้นที่ปริมณฑลศาลเขาสั่งขังได้ทันทีแต่เขาไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เรื่องก็ไม่มีอะไรนะก็เรื่องจิ๊บจิ๊บอ่ะ
ค่ะ
ก็วันหนึ่งก็มีก็ตอนหลังก็มันมีเรื่องไม่ชอบมาพากลในการทุจริตในเทศไม่ใช่ทุจริตสอบไปในทางไม่สุจริตมีเยอะ
อืม
นะฮะก็เรื่องนู้นเรื่องนี้วิธีพิเศษหมดละ
อืม
อะไรอะไรมาถึงโต๊ะรบปลัดก็เต้นอนุมัติไอ้พวกนี้ก็กลัวดิ
ค่ะ
แต่ว่ากลัวว่าถ้าเป็นอย่างนี้มันต้องน่าจะทำให้ตามระเบียบมีการดีออปชั่นด้วยอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมไอ้นี่กับวิธีพิเศษวิธีพิเศษอยู่เรื่อยเขาก็ไม่เซ็นให้
อื
ไปเป็นเรื่องเป็นความผมก็เลยมาระบายความผมก็ไปคุยท่านผู้ว่าพี่อ้อยนะท่านผู้ว่าธีรยุทธ์อะไรต่างๆก็ไปคุยกันหมดอ่ะเขาก็บอกต่อไปได้เรื่องเทศบาลมาผู้ว่าเขาจะไม่รับเรื่องเขารำคาญไปผู้บริหาร
ม ค่ะ อืม
ผมไม่ได้
แสดงว่ามีปัญหาเยอะใน
มีปัญหาเยอะทีนี้หลายคนเขาก็พยายามที่จะโยงใหญ่เพราะเขาคิดว่าผมเป็นคนมีศัตรูเยอะอะไรประมาณนั้นนะ
ค่ะ เป็นเพราะพี่หมูมาจัดรายการหรือเปล่าเพราะว่า
อาจจะอะไรทำหน้าที่อย่างเงี้ย
ค่อนข้างที่จะเปิดหน้าสู้เหมือนกันค่ะ
เปิดหน้า เขากะจะเอาสวมรอยว่าเดี๋ยวนู้น คือผู้ใหญ่ในแวดวงเสื้อเหลืองหรือว่าคนที่ผมรบอยู่ทุกวันคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์เขาจะไม่แสดงพฤติกรรมสถุนอย่างเงี้ย
ค่ะ แบบ อืม
ยืนยันได้นะฮะคือเรารู้กำลังรบไอ้ผมนี่ผ่านสนามรบความเป็นความตายมาเยอะนั่นเอง
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสะพานผ่านฟ้าหรือ ราชประสงค์หรือว่าการก่อนหน้านี้ตั้งแต่เหตุการณ์พฤษภาหรือก็สุดแท้แต่ที่มีเหตุการณ์มวลชนเนี่ยเราผ่านความเป็นความตายผ่านดงกระสุน
แยกราชประสงค์ค่ะ
sniper มาก็หลายรอบแล้ว
ค่ะ
ไอ้เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องเด็กๆผมก็เชื่อว่าถ้าเสื้อเหลืองอย่างเราปะทะกันคุยกันเนี่ยนะไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
อื
พันธมิตรเราก็รู้กันเขาก็รู้ไม่เรามีอารยะกัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพลเอกเปรมถ้าเขาจะทำเนี่ยผมยืนยันได้นะหญิงเขามาอุ้มผมดีกว่า
ไม่ใช้วิธีการ
ไม่ใช้วิธีการอย่างนี้สถุนต่ำต้อยก็ไม่ใช้ไอ้พวกนี้ก็พยายามสวมรอยเอ้ยแต่ลืมไปว่าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านผม
ยิงค่ะ อืม
นะก็ ผมก็เชื่อว่าเด็กๆก็คนมาทำการเราก็รู้อะไรเป็นอะไรนะเสียดายอย่างเดียวนะหญิงเสียดายว่า
อืม
คนที่มายิงบ้านยิงรถนะฮะยิงรถแคมรี่5
ค่ะ
นัดนะหญิง
อืม
5 นัดเพียวๆเลย
คือ
ยิงกระจกกระเจิกอะไรแตกหมดนะฮะ
เจตนาที่จะขู่
ก็ข่มขู่เฉยๆ
ค่ะ
แต่บอกตรงๆกูไม่กลัวมึง
อืม
ก็เรียนตรงๆแต่ขอร้องเถอะขอร้องมีอะไรทำกับผมเนี่ย
อืม
ทำกับผมเนี่ย นะอย่าไปคุกคามแม่และน้องสาวผม
อืม
นะฮะซึ่งคนที่ทำอย่างนี้ได้มันหน้าตัวเมียเท่านั้นแหละนักหญิงหน้าตัวเมียเท่านั้นแหละใช่ไหมแม่ผมก็อายุ 70-80 แล้วนักหญิงแล้วก็น้องสาวก็อยู่กับสองคนก็ดูแลแม่ผมก็กลางวันแกก็ไปขายข้าวแกงข้างถนนมีรถที่ลูกหลานซื้อไว้ให้ก็ชื่อโตโยต้าแคมรี่อยู่คันนึงนะอยู่ที่บ้านจอดที่บ้านก็มีมอไซค์มันยิงรถพังเลย
ค่ะ
นะแต่ก็ไม่ได้มีไม่ยิงกระจกแต่เขาใช้ปืน357ยิงเป็นปืนลูกโม่
อืมจุด 357 อืม
รุ่นเก่าหน่อยปืน 357ลูกโม่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันลืมไปว่าผมก็พอมีฤทธิ์เดชอยู่บ้าง
ค่ะ
นะฮะก็เลยทำตำรวจนะฮะท่านต้องขอขอบคุณจริงๆผู้บัญชาการตำรวจภาค 9นะฮะหัวหน้าสถานีตำรวจ จังหวัดตรังนะฮะ
ค่ะ
ที่พลตำรวจตรีสากรแล้วก็ผู้กำกับเมืองนะฮะแล้วก็รองผู้การ สืบสวนภาค 9แล้วก็รองผู้บังคับการ ของ จังหวัดตรังนะฮะพวกก็รุ่นพี่รุ่นน้องกันทั้งนั้นน่ะก็วันที่ผมไปนะหญิงตำรวจมาทั้งเมือง
ค่ะ
<laughs> นะหญิงมาทั้งภาคนะ
อืม
ไอ้แล้วทีนี้ก็ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานก็มากันเต็มหมดนะก็ยืนความก็ประเด็นใกล้เคียงกันก็รู้แต่ผมเองเนี่ยผมถือว่าเรื่องนี้เด็กๆขอกันกินมากกว่านี้
อืม
นะฮะแต่ว่าเสียดายเสียใจอย่างเดียวมึงคิดได้ยังไงเอาสมองส่วนชั่วส่วนไหนไปคิดที่ไปรังแกคนแก่คนเฒ่าในยามวิกาลตอนตีหนึ่งกว่าไปยิงใส่บ้านใส่รถใส่ลายิงกูนี่ทีหลังใช่ไหมมันจะได้เป็นเขาจะได้ไม่เรียกว่าอะไรหมารอบกัดนะหรือก็หน้าตัวเมียไอ้อย่างนี้มือหน้าตัวเมียไอ้บ้าใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม ในทางคดีความเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามถึงไหนแล้วคะพี่
ก็เขาทำอย่างใกล้ชิดฮะแต่บังเอิญที่รู้ก็คือว่าคนที่ยิงมันตกใจพอรู้เห็นตำรวจไปนึกก็คงเป็น ไอ้เจ๊กจีนที่ไหนกูไปยิงใส่บ้านธรรมดามันคงคิดเด็กๆนะฮะตามภาษาก็มันแสดงอิทธิฤทธิ์ให้นายมันเห็นในจังหวัดว่ามีกูนี่มี
อืม
power อะไรประมาณนั้นนะก็ไปยิงใส่บ้านคนแก่กลางคืน
อื ม ค่ะ
ก็เท่านั้นนะแล้วทีนี้สุดท้ายพอเห็นฤทธิ์เดชพวกผมก็มาตำรวจไปทั้งภาคนะฮะ
ค่ะ
ผู้การ9ภาค9นะฮะผู้บัญชาการตำรวจภาค9ผู้การ ตรังนะฮะอะไรต่างๆก็ออกฤทธิ์ออกเดชกันหมดนะตำรวจไปหนีฮะหนี
อื
ผมบอกไม่ต้องหนีไอ้น้องอย่าไปหนีกล้าทำกล้ารับผมเรื่องนี้ผมไม่เอาถึงชีวิตนะเรียนตรงๆผมไม่คิดผมไม่อยากทำบาป
ค่ะ
ไม่เอาถึงชีวิตนะฮะมอบตัวซะอย่าหนีพ่อแม่มึงเดือดร้อนลูกเมียมึงก็เดือดร้อนแล้วตอนเนี้ยนะ
แสดงว่าพี่หมูก็รู้ตัวของคนทำอยู่แล้ว
คือรู้ฮะรู้แต่อยากจะได้ยินจากปากมึงอย่างเดียวใครเป็นคนสั่งทั้งที่ไอ้คนสั่งนี่ผมก็รู้แล้วว่าคือใครอย่าทะลึ่งนะมึงบอกได้ก่อน
ค่ะแต่ก็ดีนะคะที่คนในบ้านทั้งคุณแม่แล้วก็น้องสาวของพี่หมูไม่ได้รับบาดเจ็บเลย
ก็ตกใจฮะอารามคนแก่ก็ตกใจแต่ผมเสียดายทำไมว่ามันมายิงมันยิงบ้านผิดคนมันยิงบ้านน้องหญิงวะ
ค่ะ <laughs> ไม่ต้องค่ะ
ยิงผิดบ้านวะ ผมก็เลยเนี่ยคือเครื่องว่ามึงเนี่ยหน้าตัวเมียจริงหน้าตัวเมียแท้ๆนะและคนที่สั่งก็รู้มึงเนี่ยทะลึ่งไอ้บ้า
ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะมอง
ตอนนี้ทั้งไอ้คนสั่งและไอ้คนยิงมึงขยันหายใจไปหน่อยด้วยเว้ยขยันหายใจไปหน่อย
ค่ะ
อย่าทะลึ่ง
<laughs> แต่หลายคนที่เป็นห่วงก็มองในอีกมิติหนึ่งว่าอุ้ยเป็นเพราะว่าพี่หมูออกมาเปิดหน้าสู้แบบชัดเจนหรือเปล่าก็เลยทำให้ผลพวงทำให้พี่หมูต้องได้รับความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นแล้วก็หลายคนเป็นห่วงว่าแล้วพี่หมูจะมาจัดรายการต่อไหมยัง
คือ